สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ ผมนำเอา พระ หลวงปู่ทวดนะครับมาให้ท่านชมอีก ตามเคยนะครับ พระที่ท่านเห็นอยู่เบื้องหน้านี้คือ พระหลวงปู่ทวด เนื้อว่าน ปีพศ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด นะครับ เป็นพิมพ์กรรมการ หรือพิมพ์ กลักไม้ขีดไฟนะครับ พิมพ์ กลักไม้ขีดไฟ นะครับ เดี๋ยวผมจะดูใกล้ๆนะครับ เป็นพระเนื้อว่านนะครับ ด้านหลังนะครับ ด้านหลังจะมีรูปเจดีย์นะครับนะครับ นะท่านเห็น จะมีรูปเจดีย์นะครับ พระพิมพ์นี้ เนื่องจากเขาพิมพ์ ไว้แจก กรรมการนะครับ ในการสร้างพระนะครับนะ พิมพ์นี้จึงมีน้อย นะมีน้อย แล้วคนที่มีของจริง พระองค์จริงเนี่ยนะครับ เขาไม่ค่อยนำมาแสดงนะครับนะครับ เพราะ เกรงว่า บรรดาเซียน ที่ไม่รู้จริงนะครับ มักจะ อุปโลกเป็นเซียนเซียนกำมะลอนะครับนะฮะเขาเรียกว่าเซียนกำมะลอนะครับ เอ่อ สวดพระพอเห็นพระก็สวดว่าเป็นเป็นเอ่อเป็นพระเก๊นะครับเลยคนที่มีของจริงเลยเขาเขาเลยไม่อยากจะเอามาโชว์หรือเอามา นำแสดงให้ชมนะครับ แต่วันนี้ ในฐานะที่ท่านเป็น เอฟ ซี หรือ แฟนคลับของ พระดีเลิศนะครับ ผมเลยนำเอามา มามาแสดงให้ท่านชมนะครับนะครับ นะครับ พระหลวงปู่ทวดนี้ มี พุทธคุณทางด้าน หลายด้านนะครับเขาเรียกว่าครอบจักรวาลพุทธคุณครอบจักรวาลนะครับ โดยท่านสวดคำว่า ตั้งนะโมสามจบนะครับ นะตั้งนะโมสามจบแล้วก็สวดคำว่านะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควา นะครับนะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควา นะครับนะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควา แล้วท่านท่านสวดไปเรื่อยๆ จนจิตสงบนะครับนิ่งถ้าเป็นจิตจะเป็นสมาธิยิ่งดีนะครับคาถานี้จะศักดิ์สิทธิ์มากนะครับ นะเป็นคาถาครอบจักรวาล นะครับ วันนี้ ผมขอจบ การบรรยาย พระ หลวงปู่ทวดหรือหลวงพ่อทวดเนื้อว่าน ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด นะครับ พิมพ์กรรมการ หรือพิมพ์กักไม้ขีดไฟ หลังมีรูปเจดีย์ ไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอให้ท่านผู้ชม มีความสุขมีความเจริญ ในหน้าที่การงานในการประกอบสัมมาอาชีวชอบ ขอให้ไม่เจ็บ ไม่จน มีกัลยาณมิตรที่ดีนะครับ สวัสดีครับ